สวัสดีค่ะ จากช่อง Ribbon by Bua นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเหรียญโปรยทานนะคะ ลายเบสิกอีกเช่นเคยนะคะ แบบนี้เลย เราจะทำไว้ใส่เหรียญทีหลังนะคะ แบบนี้นะคะ เป็นลายน่ารักนะคะ แบบนี้นะคะ อุปกรณ์นะคะ ก็อุปกรณ์ของเรานะคะ ก็จะมีกรรไกรนะคะ มีแหนบ มีเหรียญค่ะ มีเทปใสนะคะ ส่วนริบบิ้นที่ใช้ทำนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเราจะใช้เป็นริบบิ้นตาระฆังเบอร์2นะคะ เราจะตัดริบบิ้นมา2สีลักษณะนี้ค่ะ ริบบิ้นเส้นสีฟ้านะคะ เราจะตัดริบบิ้นมา4เส้นนะคะ ตัดความยาวอยู่ที่30เซนติเมตรค่ะ แบบนี้นะคะ ตัดปลายแหลมนะคะ ทั้ง2ด้านค่ะ แบบนี้ จากนั้นพับริบบิ้นนะคะ ลงมา10เซนติเมตรค่ะ รีดรอยพับนะคะ ให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้ เราจะได้ลักษณะนี้ค่ะ ส่วนริบบิ้นเส้นสีขาวนะคะ เราจะตัดริบบิ้นมา4เส้นนะคะ ตัดความยาวอยู่ที่15เซนติเมตรค่ะ ตัดปลายแหลม1ด้านค่ะ แบบนี้ สีของริบบิ้นที่ใช้ทำนะคะ หรือริบบิ้นที่ใช้ทำก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ เราก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ เราจะเอาริบบิ้นด้านที่สั้นไว้ด้านล่างนะคะ เอาริบบิ้นด้านที่ยาวไว้ด้านบนค่ะ เรามาขึ้นฐานกันเลยค่ะ ริบบิ้นเส้นที่1นะคะ แบบนี้นะคะ เส้นที่2คล้องเส้นที่1ค่ะ ริบบิ้นเส้นที่3นะคะ คล้องเส้นที่2นะคะ แบบนี้ เส้นที่4นำริบบิ้นสอดเข้าห่วงที่1เลยนะคะ แบบนี้ ดึงออกมากว้างๆนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ล้วงเอาริบบิ้นเส้นที่3เข้าไปในห่วงนะคะ แบบนี้ ให้เพื่อนๆดึงให้กระชับนะคะ ดึงให้กระชับแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆที่ต้องการจะใส่เหรียญพร้อมเลยนะคะ ก็ให้เพื่อนๆนำเหรียญมาวางในขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ หรือเพื่อนๆจะทำไว้ใส่เหรียญทีหลังก็ได้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะพับริบบิ้นนะคะ เส้นยาวด้านล่างขึ้นมาค่ะ เส้นยาวด้านซ้ายมือพับลงมานะคะ แบบนี้ เส้นยาวด้านบนพับลงมาค่ะ เส้นยาวด้านขวามือนำปลายริบบิ้นสอดเข้าช่องตรงนี้นะคะ จากนั้นก็ดึงให้กระชับนะคะ รีดมุมให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้ การริบบิ้นเลื่อนหลุดนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะมาสอดเก็บริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ ทั้ง4เส้นนะคะ เส้นสั้นด้านล่างเพื่อนๆก็สอดเข้าช่องด้านบนตรงนี้นะคะ ปลายริบบิ้นโผล่แบบนี้นะคะ ทำเหมือนกันเลยนะคะ ทั้ง4เส้นนะคะ สอดนะคะ สอดฐานนะคะ แบบนี้ค่ะ เราก็จะได้ ลักษณะนี้เลยนะคะ รีดมุมให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้ เราจะได้ฐานลักษณะนี้ค่ะ พลิกกลับด้านมานะคะ พลิกกลับด้านมานะคะ เราก็จะมาทำมุมนะคะ ทำมุมดอกนะคะ ตรงนี้ แล้วก็จะจับนะคะ ลักษณะนี้ ทำเส้นด้านบนนะคะ เส้นยาวด้านบน พับริบบิ้นนะคะ ลงมานะคะ แบบนี้ค่ะ ให้ได้ลักษณะนี้ นำปลายริบบิ้นสอดเข้าช่องตรงนี้นะคะ เพื่อนๆก็ดึงรวมไว้นะคะ ลักษณะนี้ค่ะ เส้นที่2นะคะ พับริบบิ้นนะคะ ลงมานะคะ แบบนี้ สอดช่องด้านหน้านะคะ ตรงนี้ ดึงรวมไว้นะคะ แบบนี้ค่ะ เส้นที่3นะคะ พับริบบิ้นลงมาค่ะ แบบนี้ สอดช่องด้านหน้าตรงนี้ค่ะ เส้นที่4นะคะ พับริบบิ้นนะคะ ลงมานะคะ แบบนี้ สอดเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วให้เพื่อนๆดึงให้กระชับนะคะ ให้ได้ลักษณะนี้ทั้ง4เส้นค่ะ ดึงให้กระชับเลยนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ ไม่ดึงแรงนะคะ จากนั้นเพื่อนๆก็จัดมุมเขาให้เท่าๆกันนะคะ ดูมุมทั้ง4มุมให้เท่าๆกันเลย เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ แบบนี้ เราก็จะนำริบบิ้นนะคะ เส้นสั้นนะคะ ที่เราตัดไว้นะคะ มาสอดนะคะ ด้านล่างของเส้นสีฟ้านะคะ ตรงนี้ แบบนี้ค่ะ พับริบบิ้นเส้นด้านบนลงมานะคะ แล้วก็สอดเข้าช่องตรงนี้ค่ะ สอดเข้าไปนะคะ แบบนี้ ถ้าสอดยากใช้แหนบช่วยดันนะคะ ปลายริบบิ้นนะคะ จะชนกับมุมตรงนี้พอดีนะคะ ชนตรงนี้พอดีนะคะ แล้วก็สอดนะคะ ให้ครบทั้ง4เส้นเลยนะคะ พับริบบิ้นนะคะ แล้วก็สอดนะคะ แล้วก็จะได้แบบนี้เลย สีขาวจะอยู่ด้านล่างนะคะ แบบนี้ จากนั้นจับริบบิ้นขึ้นมาซ้อนกันนะคะ แล้วก็จะเริ่มเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ ริบบิ้นคู่ที่1ค่ะ คู่ที่2ทับนะคะ แบบนี้ คู่ที่3ทับคู่ที่2ค่ะ คู่ที่4ทับคู่ที่3นะคะ แบบนี้นะคะ ริบบิ้นซ้อนทับกันลักษณะนี้เลย แบบนี้ จากนั้นนะคะเพื่อนๆจับริบบิ้นเส้นด้านบนตรงนี้ไว้นะคะ แบบนี้ มือซ้ายนะคะ นิ้วชี้กับนิ้วโป้งด้านซ้ายนะคะ จับแบบนี้ เราจะพับริบบิ้น3เส้นตรงนี้ค่ะลงมานะคะ3เส้นตรงนี้นะคะ 1 2 3นะคะ จับนะคะแบบนี้ แบบนี้นะคะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ด้านขวามือพับลงมานะคะ แบบนี้ พับริบบิ้นลงมาจับแบบนี้นะคะ ให้ถนัดนะคะ ให้เพื่อนๆจับให้ถนัดค่ะ พับเข้าลงมาแบบนี้ ให้เพื่อนๆจับแบบนี้นะคะ พับลงมาไม่ต้องหมุนนะคะ พับลงมาแบบนี้เลย ใช้นิ้วโป้งจับแบบนี้ค่ะ เส้นที่เราจะทำนะคะ คือเส้นนี้ค่ะ เราจะทำเส้นสีฟ้าก่อนนะคะ เส้นสีขาวเราจะยังไม่ทำนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ พับริบบิ้นลงมานะคะ แบบนี้ แบบนี้ค่ะ ให้ได้ลักษณะนี้นะคะ แบบนี้เลย ช่องสอดเราจะอยู่ตรงนี้ค่ะ ข้ามมุมนี้นะคะ มาสอดตรงนี้ แบบนี้นะคะ สอดไปตามแนวของริบบิ้นนะคะ ปลายริบบิ้นโผล่ตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆก็ค่อยๆดึงค่ะ ยังไม่ต้องดึงแน่นมากก็ได้นะคะ ดึงหลวมไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาจัดกลีบทีหลังนะคะ เพื่อนๆก็ปล่อยริบบิ้นคู่ที่2ออกมา ตรงนี้ก็จับไว้นะคะ แบบนี้ค่ะ ทำเส้นสีฟ้านะคะ พับริบบิ้นนะคะ ลงมาแบบนี้ สอดถัดจากเส้นที่1นะคะ มุมนี้เลย สอดถัดกันไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้ แบบนี้นะคะ ค่อยๆดึงค่ะ ถ้าเป็นริบบิ้นเนื้ออ่อนมุมเขาอาจจะหักง่ายนะคะ ต้องค่อยๆดึงนะคะ เส้นที่3นะคะ คู่ที่3นะคะ ตรงนี้ปล่อยออกมานะคะ แบบนี้ก็ทำเส้นสีฟ้านะคะ พับริบบิ้นนะคะ แบบนี้ สอดถัดจากเส้นที่2เลย มุมนี้นะคะ เพื่อนๆก็ค่อยๆดึงกลีบค่ะ คู่ที่4นะคะ เพื่อนๆก็ปล่อยออกมานะคะ จับให้ถนัดค่ะ ทำเส้นสีฟ้านะคะ พับแบบนี้ สอดมุมนี้นะคะ ตรงนี้ ปลายริบบิ้นนะคะ โผล่ตรงนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เพื่อนๆก็ไล่ดึงนะคะ ไล่ดึงกลีบนะคะ ให้เท่าๆกันนะคะ เพื่อนๆดูกลีบให้เท่ากันเลย ค่อยๆดึงนะคะ ไม่ดึงแรงนะคะ พอเราได้กลีบที่เท่ากันแล้วนะคะ เราก็จะทำกลีบเส้นสีขาวนะคะ เราจะทำเส้นด้านซ้ายมือตรงนี้นะคะ เส้นด้านซ้ายมือตรงนี้จับลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ เราก็จะพับเหมือนเดิมเหมือนกลีบแรกเลยนะคะ พับริบบิ้นลงมาลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ พับเหมือนเดิมเลยนะคะ ทำเหมือนเดิม เราก็จะสอดตรงนี้นะคะ ช่องสอดจะอยู่ตรงนี้ ด้านบนนะคะ ของกลีบสีฟ้านะคะ ตรงนี้ ตรงนี้เลย ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เพื่อนๆก็สอดปลายริบบิ้นโผล่ตรงนี้ค่ะ เราก็ค่อยๆดึงค่ะ เราจะยังไม่ดึงแน่นนะคะ เราจะดึงแบบนี้ค่ะ จะดึงหลวมลักษณะนี้เลยนะคะ เส้นที่2ทำเหมือนเดิมนะคะ เส้นที่2ตรงนี้พับริบบิ้นมานะคะ พับปลายริบบิ้นลงมาลักษณะนี้ สอดด้านบนนะคะ ของกลีบสีฟ้านะคะ ตรงนี้ สอดช่องเดียวกันเลยนะคะ ช่องเดียวกันกับกลีบแรกนะคะ เพื่อนๆก็ค่อยๆดึงนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เส้นต่อไปเส้นที่3นะคะ ทำเหมือนเดิม พับริบบิ้นมานะคะ แบบนี้ พับปลายริบบิ้นลงมา สอดด้านบนนะคะ ของกลีบที่1นะคะ ตรงนี้ ปลายริบบิ้นนะคะ โผล่ตรงนี้ค่ะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่4 พับริบบิ้นนะคะ แบบนี้ สอดนะคะ ตรงกลีบนี้เลย จากนั้นเพื่อนๆก็ไล่ดึงนะคะ ไล่ดึงจัดกลีบให้เท่าๆกันนะคะ ตรงนี้นะคะ กลีบตรงนี้นะคะ ดึงแน่นหลวมแล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ อันไหนเราดึงแน่นไปเพื่อนๆก็สามารถดันเขากลับขึ้นมานะคะ พอเราจัดกลีบเท่ากันแล้วนะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้เลย แบบนี้นะคะ เพื่อนๆที่ใส่เหรียญไปแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ ตัดตกแต่งตามชอบนะคะ ตรงนี้นะคะ มุมของริบบิ้นนะคะ ตรงนี้ ส่วนเพื่อนๆที่ต้องการจะใส่เหรียญที่หลังนะคะ เราก็จะสอดเก็บริบบิ้นนะคะ 2เส้นคู่นะคะ ตรงนี้ สอดทั้ง4คู่เลยนะคะ ให้เพื่อนนะคะ สอดนะคะ เพื่อนๆคนไหนจะไม่สอดก็ได้นะคะ จะนำเหรียญมาวางเลยก็ได้นะคะ ตัดริบบิ้นเส้นสั้นทั้ง4เส้นตรงนี้ออกนะคะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ พลิกกลับด้านมาดูกลีบด้านบนนะคะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วให้เพื่อนๆนะคะ ตัดนะคะ ริบบิ้นเส้นสั้น2เส้นที่เราสอดไปเมื่อกี้ออกนะคะ เราจะเหลือเส้นยาวนะคะ ไว้4เส้นนะคะ แบบนี้ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะใส่เหรียญทีหลังนะคะ แล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วให้เพื่อนๆนะคะนำเหรียญมาวางนะคะ แบบนี้ สานลายขัดเลยนะคะ แบบนี้เลย อันนี้สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะใส่เหรียญทีหลังนะคะ แล้วเพื่อนๆก็ดึงให้กระชับนะคะ เพื่อนๆต้องใช้เทปใสนะคะ ติดนะคะ หรือเพื่อนๆจะใช้กาวสองหน้าแบบบางติดที่เหรียญก่อนก็ได้นะคะ เราก็จะใช้เทปใสนะคะ ติดนะคะ ตรงนี้ กันริบบิ้นเลื่อนหลุด แล้วก็กันเหรียญหลุดด้วยนะคะ แบบนี้ค่ะ ติดไว้ลักษณะนี้นะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ